สวัสดีครับ ก็ผม KSGAMER นะฮะนี่เรากลับมาอยู่ในเกม raycity นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รถ Core ในหมวด Exotic นะครับ รถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีขายในตลาดราคาปกตินะฮะ เราต้องเปิดแคปซูลเท่านั้นเราถึงจะได้รถคันนี้มา แล้ววันนี้เราต้องเปิดแคปซูล เดี๋ยวผมจะไปให้ดูครับว่า รถคันนี้แคปซูลเขามีราคาเท่าไหร่บ้าง เฮ้ยเดี๋ยวแต่ผมต้องเข้าไปในเมืองนะ เพราะว่าน่าจะมีแบบว่าราคาเป็นแบบว่าใช้เรนซื้อด้วย เผื่อมีชุดแต่งที่ใช้เลนซื้อด้วยเหมือนกัน แต่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวย แบบว่าไม่ใส่ชุดแต่งอะไรเลยก็สวยแล้ว โอเค ผมเข้ามาดูใน shop นะว่ารถคันนี้เขาต้องเปิดแคปซูลยังไงนะครับ นี่ฮะแคปซูล มันจะต้องเขียนว่า Core นี่ไง มันจะมี หนึ่งพัน ลูกนะครับ ก็คือโอกาสหนึ่งในพันราคา ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็โอกาสมันจะมีอีกอันหนึ่งนี่โอกาส สองร้อย ลูก หนึ่งใน สองร้อย ราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับ อันนี้คือเราต้องมาลุ้นว่าเราจะได้กุญแจนะ สามารถเอาไปขายได้หลายบาทนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม อ่ะ ขั้นต่ำผมว่านะ โอเค เราก็ไปดูชุดแต่งเขาก่อนเลยนะครับ มาดูที่ body นะฮะ มีชุดแต่งเดียวเลยนะ มีเซตเดียวใช่ไหม ใช่ครับผมมีเซตเดียว ราคาก็ สปอยเลอร์หน้าก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สปอยเลอร์หลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท wing เจ็ดสิบห้า บาท ถ้าถามผมว่าแพงไหมก็ราคาก็ปกตินะ ถ้าเทียบกับค่ารถ <laughs> ค่ารถค่าตัวเขาแพงมากจริง โอเคฮะ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ชุดแต่งผมว่าก็สวยนะสำหรับคันนี้ นี่เป็นไง สวยไหม โอเคถือว่าโอเค แต่มีชุดแต่งเดียวนะครับสำหรับรถคันนี้ รถคันนี้จะเป็นรถที่แบบว่าเล็กกระทัดรัด สามารถวูบวาบวูบวาบไปได้ เขาเรียกว่าอะไร เฉี่ยว สามารถหลบรถได้เก่งมาก โอเค ผมจะไปลอง test ความเร็วของรถคันนี้กันนะฮะ โอเคครับ ได้เวลา test ความเร็วของรถคันนี้แล้วนะครับ ผมไม่ใส่อะไรเลยนะ เครื่องก็ไม่ใส่ ชุดแต่งก็เอาออกไปชิ้นหนึ่งเท่ากับว่าไม่มี option ใส่แค่ลายกับฟิล์มนะครับ option ของเขาก็อยู่ที่เท่านี้เลย Rate หกพันสามร้อยสามสิบห้า Max เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็แรงเสียดทานยางอันนี้ไม่ต้อง เอาแค่ Boost Overdrive กับ Boost Power พอ Boost Overdrive หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ด Boost Power สองร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ไอ้บวก สิบเอ็ด นี่ผมไม่แน่ใจ เอ้า มันบวกเข้ามาแล้วนี่หว่า นี่เท่ากับว่าไอ้ที่บวกข้างตามหลังอะเราต้องลบทิ้งนะ บวกที่ตามหลังให้ผมคิดก็น่าจะเป็น option ตีบวกนะ เพราะว่ามันไม่มีอย่างอื่นแล้วอะน่าจะเป็นตีบวกอย่างเดียว โอเค option ของเขาก็ประมาณนี้นะฮะ อ๋อมี option ตีบวกกับ skill คนใช่ โอเค เรามาลอง test วิ่งกันเลยครับว่าเวลร้อยห้าสิบไม่ใส่อะไรเลยเขาวิ่งเท่าไหร่ ออกตัวก็โอเค Boost ขึ้นช้านิดหน่อยเพราะว่าไม่มีแรง torque มากพอ อัตราเร่งไม่เยอะ วิ่งอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าปกติของรถ Exotic ทั่วไปนะ ไม่ได้แรงกว่ารถคันอื่นเท่าไหร่ โอเค ต่อไปเราจะลองใส่ชุดแต่งนะว่ามันจะเท่ขนาดไหน เปิดตาแล้วก็ใส่ฝากระโปรงเข้าไป ชุดแต่งที่มีของเขาเซตเดียวนะครับ บวกค่า torque ห้าสิบ Boost Power สามสิบห้า Max เอส พี ยี่สิบ แล้วก็ Max อาร์ พี เอ็ม แค่ ยี่สิบ แล้วก็ Boost Overdrive ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับเซตคนก็น่าจะพอๆกันปะ ไอ้ว่าผมจะใส่ชุดแต่งอะไรเข้าไปเลยนะ ชุดแต่งนี้ไม่บวก option นะ ใส่แค่ให้ดูสวยงามเท่านั้น โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดชุดรถ Core เท่นะจริงผมชอบมากเลย ดูน่ารักเนี่ย นะดูหลายๆมุมเผื่อทุกคนจะติดใจแล้วก็ไปซื้อมาใช้กันนะ <laughs> ให้ดูเป็นซูเปอร์โมเดลเลย โอเค เราจะลองวิ่งนะครับ ใส่ชุดแต่งจะวิ่งเพิ่มมาเท่าไหร่จาก สองร้อยสี่สิบเจ็ด โอ้ แต่รู้สึกว่าแรงขึ้นจริงนะ เพิ่มมาประมาณ หก หน่วยสำหรับชุดแต่งนะครับ ก็พอๆกับคันอื่น โอเค ต่อไปผมจะใส่แบบจัดเต็ม จัดเต็มนี่คือบวกแมวบวกสิบด้วย อะไรพวกนี้ด้วย จัดไปดิ ดูดิว่ามันจะเท่าไหร่กันเชียว พวกนี้ผมขี้เกียจจะมาดูแล้วว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ เอาแค่ชุดแต่งพอว่าชุดแต่งเขาดีไหมกับรถเปล่าๆวิ่งเท่าไหร่ วิ่งเท่าไหร่ครับ สามร้อย สามร้อยสิบ นะ แบบไม่ได้กด buff ถ้าเรากด buff ไปด้วยก็ สามร้อยสิบห้า ก็พอๆกับคันอื่น กด buff แล้วได้เท่านี้ เราจะลองไปวิ่งเขาดูรอบหนึ่งนะครับ เราจะไปวิ่งแจวูใจร้ายนะ โอเค เรามารับ โอ้ย เสียงโอเค เสียงโอเคช่างแหบ โอเค อาจจะแหลกนิดหน่อยนะผมว่า แต่ก็ ไปลุยครับ หนึ่งรอบ ถ้าถามว่าการเลี้ยวมันเป็นยังไงก็เลี้ยวลื่นกว่า Vlog ไนน์ นะ เอาจริง ความเร็วก็พอๆกับคันอื่น เนี่ยเลี้ยวก็ไม่ได้หนักมาก Vlog ไนน์ หนักกว่านี้นะเอาจริงพวงมาลัย ทุกอย่างก็ปกติฮะ อัตราเร่งก็แรงนะเอาจริง ต้องมี buff อะต้องมี buff torque ถ้าเกิดเป็นรถคันนี้อัตราเร่งสู้คันอื่นไม่ค่อยได้นะเอาจริง Vlog ไนน์ อัตราเร่งดีกว่าสำหรับผมนะส่วนตัวนะ จากที่ได้บังคับมา ผมอาจว่าอาจจะเป็นที่ค่าตีบวกรถด้วยก็ได้ แต่รถคันนี้ก็ขับสนุกดี รู้สึกว่าเฉี่ยวคล่องดี ไม่ค่อยชน หรือผมคิดไปเองวะ มันคันเล็กกับมั้ง มันก็เลยแบบซอกแซกไปไหนได้ง่าย มันคันเล็กจริงนะ สั้นมากเลยรถคันนี้ อุ้ย อันนี้รถรถ เอ็น พี ซี กวนตีน มาชนผม <laughs> กวนตีนจริง เกมนี้ แต่ขับสนุกดีฮะคันนี้ รู้สึกชอบ แต่เราไม่อาจจะเอื้อมเข้าถึงได้ แพงเกินไป ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครเปิดแคปซูลรถคันนี้ด้วย มันก็เลยแพงขึ้นฮะ แต่ถ้าใครชอบก็ลองจัดมาเล่นดูนะ สวย ผมส่วนตัวผมคิดว่าสวยจริงๆ แต่นั่นแหละ ความสวยต้องแลกมาด้วยราคาที่แพง แล้วก็เซตแต่งเป็นเซตเดียวด้วย ดีนะเป็นเซตแต่งที่เท่ ถ้าเป็นเซตแต่งไม่เท่ผมว่า มันดูไม่เท่เลยจริง อารมณ์เหมือนมิโลมิลาโน่อะเซตคนไม่ค่อยสวยว่าไหม แล้วแต่คนชอบนะ แต่มิลาโน่นี้เซตแบบว่าปิดตาเท่กว่า แต่คันนี้เซตเขาดูดีแหละ ถึงเราไม่ใส่เซตนะ มันก็ยังเท่อยู่นะไอ Core เนี่ย มันมี wing ไง คันอื่นไม่มีนะ แบบว่ามี wing แบบว่าไม่ใส่อะไรเลย คันนี้มีเฉย มันดูเป็นรถเหมือนว่ารถล้ำสมัยดีคันนี้ ถ้าใครชอบก็จัดมานะฮะ ผมมาลองรีวิวให้ดูว่าคันนี้มันสวยงามยังไง วิ่งแล้วรู้สึกยังไง จริงๆบางทีเราดูจากในคลิปเนี่ย เรามองออกนะว่าวิ่งมันเป็นยังไง ว่าพวงมาลัยมันหนักไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าถามถึงการบังคับผมว่าใช้ได้เลย ขับสนุกดี ขนาดผมไม่ได้วิ่งแจวูมานานแล้วก็รู้สึกว่า มันแหลกๆหน่อยๆด้วยเนี่ย ยังรู้สึกว่ามันโอเคเลย แต่เราไม่รู้ว่าคลิปออกมามันจะแหลกแค่ไหนวะ แต่น่าจะไม่แหลกมากหรอก โอเค เอ้ยผมลืมให้ดูเครื่องเลยว่าใส่เครื่องอะไร วิ่งจะจบอยู่แล้ว ลืม โอ้ยแหลกแหลกแหลกมาก ขออภัยนะถ้ามันแหลก เราไม่สามารถเอาอยู่จริงฮะ รถคันนี้สวยจัดจนกินแรมผม <laughs> อ้างไปเรื่อย โอเค นี่ผมให้ดูเครื่องก่อน เครื่องที่ใส่นะฮะเป็น สองจุดสี่ นะฮะ torque ยี่สิบแปด นี่ขนาดเราบวก torque มา ยี่สิบแปด แล้วเนี่ย ยังดูไม่ค่อยแบบว่าแรงเลย อาจจะต้องเขาเรียกอะไร อัตราเร่งยังไม่ค่อยเยอะ อาจจะต้องมี buff แหละ buff มันช่วยได้เยอะนะ จริง buff torque เนี่ย ทำให้เรากด boost แล้วความเร็วไปที่สูงสุดอย่างรวดเร็ว แล้วก็มี boost overdrive บวก หกเปอร์เซ็นต์ max อาร์ พี เอ็ม หกร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นเครื่องกลางๆ เน้นไปที่ torque มากกว่า โอเค ลองขับดู ผมชอบนะ จริง สวยด้วย ขับก็โอเค ไม่ได้แย่กว่าคันอื่นเท่าไหร่ ชุดแต่งก็ไม่แพง ไม่โอเวอร์เกินไป แต่ค่าตัวเนี่ย ราคาเท่าตำนาน แพงกว่าตำนานด้วยบอกให้ ค่าตัวสูงจริงคันนี้ แต่ทุกคนก็ลองตัดสินใจดูครับว่าชอบไหม ถ้าชอบก็ซื้อได้ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหม เงินเรา เพื่อรถที่ชอบ แต่ถ้าให้แนะนำก็ ตำนานดีกว่าครับ คุ้มค่ากว่า แน่นอน โอ้ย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  ขนาดรถคันนี้ขับง่ายนะผมยังชนบ่อยเลย อดได้หลอดเขียวเลยว่ะ อืม แต่การ drift ก็แข็งๆไปหน่อยนะ เวลา drift อะ เนี่ยรู้สึกว่า drift ช้า หมุนช้า โอเคครับผม สวยมากคันนี้แนะนำว่าลองตัดสินใจซื้อมาเล่นดูครับ เดี๋ยวลองดูเป็นสีดำไหมว่าสีดำมันเท่แค่ไหน นี่เอาลายนี้ออก นี่ สีดำยังดูคูลเลย โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวรถ Core ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นการรีวิวรถสไตล์ของผมเองนะฮะ แต่ก็ขอบคุณคุณเพอร์ซิโอด้วยนะครับ ที่สำหรับ ไอ ดี ที่ผมยืมมานะครับ ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ อยากดูรถคันไหนที่ผมอยากให้ผมมารีวิวนะฮะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพื่อผมจะไปหา ไอ ดี ยืมคนนู้นคนนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่า คันนั้นมันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ วันนี้ไปละ เจอกันครับทุกคน บายฮะ